ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบการใช้งานแฟลชไดร์ฟของปลอมดูบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทดลองเสียบเข้าไปเลยก็อ่านไฟล์ปกตินะครับ เสร็จแล้วที่หน้าจอจะเป็นยังไงนะครับ ที่หน้าจอก็จะ ขึ้น ว่า ให้ ขึ้น ปกตินะครับ ที่หน้าจอขึ้นปกติ เราสามารถเห็น แฟลชไดร์ฟของเราได้นะครับ ที่ไดร์ J นะครับ นี่คือแฟลชไดร์ฟเปล่าๆนะครับแฟลชไดร์ฟเปล่าๆ ไม่มีอะไรนะครับ ผมจะทดลองนำไฟล์ เข้าไปในแฟลชไดร์ฟของเรานะครับ ผมจะเลือกไฟล์เป็นไฟล์เพลงก็แล้วกันนะครับ ไฟล์เป็นไฟล์เพลง ไฟล์เพลง ผมกดดู property นะครับ เดี๋ยวเราดูไฟล์เพลงอื่นๆ ดูก่อนนะครับ ไฟล์เพลง ผมจะเลือกสัก 10 เพลงนะครับ 10 เพลง ดู property ก่อน 40 เมกนะครับ ประมาณ 40 เมก ผมจะลองเอาไฟล์เพลงเนี่ยใส่เข้าไปในแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเคลื่อนย้ายไฟล์ ขนาด 40 เมกนะครับ เข้าไปที่แฟลชไดรฟ์นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เพลงก็เข้าไปปกติเห็นไหมครับ เพลงเข้าไปปกติ แต่อาจจะ ช้าหน่อยนิดนึงนะครับ กว่าจะได้1เพลง ก็การทำงานจะเหมือนวิ่งไปแล้วก็ชะงักสักอย่างหนึ่งนะครับ โดนชะงักสักอย่างหนึ่ง แล้วก็วิ่งต่ออย่างนี้นะครับ ก็อาจจะต้องรอนานหน่อย อันนี้คือแค่ 40 เมกนะครับ 40 เมกเนี่ย ผมไม่ได้จับเวลาว่าเท่าไหร่นะครับ ให้รอพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้มาได้6เพลงแล้วนะครับ6เพลง 6 เพลง 6 เพลงแล้วนะครับ การทำงานของแฟลชไดรฟ์ก็ยัง มีไฟกระพริบขึ้นอยู่ปกติดีนะครับ แต่ที่หน้าจอ ก็ กำลังจะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ 10 เพลง โอเค 10 เพลงครบนะครับอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย40 เมกเนี่ยกว่าจะโหลดเข้ามาเสร็จครบ 10 เพลงอันนี้แค่ 10 เพลงนะครับ ทีนี้ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเป็น300 เมก400 เมก500 เมก หรือเป็น1จิกเงี้ยจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับอันนี้ ลองไปคิดดูเอาเอง ใช้เวลานานมากนะครับผมทดลองแล้วและที่สำคัญนะครับไฟล์เพลงที่เราเอาเข้าไปในแฟลชไดรฟ์ของปลอมเนี่ย จะเปิดไม่ได้ในเครื่องเล่น MP3 ครับผม นี่ก็คือข้อเสียของมันและข้อเสียเปรียบของมันอย่างมากเลยนะครับ นอกจากได้ของปลอมแล้วยังใช้งานไม่ได้บางส่วนด้วยซ้ำนะครับ แม้ว่าเราจะเอาเก็บไฟล์เนี้ยไปได้ใส่ในเครื่องอื่นได้ครับ แต่ว่าเวลาเอาไปเล่น ในเสียบในเครื่อง MP3 เนี่ยอย่างเช่นในรถยนต์เนี่ยจะใช้งานไม่ได้เลยมันจะไม่อ่านเลยนะครับผมทดลองแล้วนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือการใช้งาน แฟลชไดรฟ์ของปลอมนะครับ ในขณะเดียวกันเดี๋ยวผมจะทดลอง แฟลชไดรฟ์ ที่เป็นของจริงดูนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับใน 10 เพลงนี้นะครับ จากเพลงที่ 1 ตรงนี้นะครับที่เรามีอยู่จนถึงเพลงนี้เป็น 10 เพลงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ผมจะลองถอดตัวแฟลชไดรฟ์ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมจะเสียบแฟลชไดรฟ์ ของจริงเข้าไปนะครับ ไม่มีไฟกระพริบนะครับ แต่ว่ามันยังอ่านปกติครับผม อ่านปกติ ตรงนี้ 10 เพลงนี้ผมจะ ก๊อปไว้ก่อนนะครับ แล้วมาเปิดที่แฟลชไดรฟ์ของเรา โอเคนี่คือแฟลชไดรฟ์ แล้วผมก็จะวางลงไปนะครับ วางลงไป จะเห็นว่าเนี่ยครับรวดเร็วมาก แป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ10 เพลง เห็นไหมครับต่างกันมากของแท้กับของปลอมสังเกต ต่างกันมากอันนี้แทบจะ มองไม่ทันเลยว่ามันเสร็จแล้วเหรอนะครับถ้าเป็น300 เมก400 เมกอะไรอย่างเงี้ยก็รอนิดนึงนะครับแป๊บเดียวอันนี้แค่10 เมกนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างอย่างหนึ่งแล้วก็เวลาที่เราไปเสียบกับ เครื่อง MP3 หรือว่าในรถยนต์เนี่ยมันจะอ่านได้ปกติครับ แฟลชไดรฟ์ดีๆเราก็จะมี รับสินค้ามาจากฮ่องกงผลิตจากไต้หวันนะครับเป็นชิปโตชิบ้าหรือไม่ก็ ชิปไมคอนนะครับถ้าเป็นคิงตันจะเป็นคิงส์ตันของแท้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อใจได้ว่าแฟลชไดร์ฟของเราใช้ได้ดีจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ